หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ เรากำลังจะเดินทางกลับ บ้าน เสร็จตอนเช้าเสร็จไป1ไร่ เกี่ยวกัน 4-5 คนนะ นั้นเป็นภูน้อยนะครับ มีวัดมีอะไรอยู่ด้วยนะบรรยากาศดีมากนะตอนเช้า ซึ่ง ช่วงนี้คนอีสานส่วนใหญ่ก็จะไปเกี่ยวข้าวตั้งแต่6 โมงเช้านะครับ แล้วก็ สัก9 โมงก็จะขึ้นมากินข้าวกันนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ รอบทุ่งรอบนานะ ที่กำลังจะกลับบ้าน นี่ก็ทางเข้าหมู่บ้านนะครับ มีบ้านคนบ้านญาติบ้านพี่บ้านน้อง หลายบ้านนะ เห็นชัดเจนว่า ทางเข้าหมู่บ้านแล้วนะครับ บ้านนาก็เข้าหมู่บ้าน จะกระเทือนนิดนึง นี่ ช่วงนี้ก็สมัครอบต.เบอร์แรกนะ นี่ทางเข้าหมู่บ้าน ถึงบ้านนะ เข้าบ้านก็เงียบเหงานิดนึงนะเพราะว่า ส่วนใหญ่ก็จะไปนากันหมดแล้วนะไปไร่ไปนากัน จะอยู่บ้าน
แม่ดีจังเปล่า ผู้เรื่องละตีใครเดี๋ยวผู้เรื่องละ
<laughs> ไปหน้าไหนป้า
แม่มันเลยพวกเขา
ไปหน้าไหนหน้า
ไปดีละ
เต้ ถึงบ้านแล้ว นายแป้ง
ต้องไปซื้อนมมา
เป็นบ้านแล้วนะครับ ก็ถึงบ้านแล้ว ที่บ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีต้นมะม่วงต้นชะอม นำบรรยากาศช่วงเช้ามาฝากนะครับ มีต้นมะนาวต้นลำไย ลำไยนอกฤดูนะครับ เป็นลูกแล้ว
กินได้ตลอดปี
เขาเรียกลำไย3ฤดูเป็นตลอดปีนะครับ กินได้ตลอดปี นะครับ นี่ก็จะเป็นต้น มะกอกน้ำนะครับ อีสานบ้านเราก็ปลูกได้ทุกอย่าง นี่มะกอกน้ำนะครับ เป็นลูกทั้งปีเหมือนกันนะครับ ใครที่สนใจอยากปลูกอยาก นี่มะกอกน้ำก็สอบถามมาได้นะครับ นี่ก็ต้นมะนาวนะครับ นี่ก็เป็นทั้งปีเหมือนกัน มะนาว ต้นมัน ปลูกง่ายนะครับ ทางอีสานบ้านเรา ใครที่คิดอยากปลูกมะนาวขายก็สามารถปลูกได้นะครับ ก็ฝากบรรยากาศช่วงเช้าไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ